คือในหนึ่งร้อยกิโลกรัม นะครับ ก็มีความชื้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ มีโปรตีนโปรตีนนะครับ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ เทียบเท่ากับ โปรตีนของข้าวโพด ซึ่งข้าวโพดบดก็โปรตีนอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเยื่อใย เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไขมัน หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เถ้า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ ท่านที่รับชม ช่องทำดี channel นะครับ วันนี้ จะมาบอกถึงทางเลือก วัตถุดิบนะครับ อาหาร ที่ ใช้ผสมอาหาร หมูนะครับ ซึ่งช่วงนี้ อาหารแพง ราคาหมูถูกนะครับ ก็ต้องลดต้นทุน หาวิธีลดต้นทุนนะครับ ก็ มีวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถึงที่ ก็ใช้กันแพร่หลายกันอยู่นะครับ ก็คือ ข้าวเปลือกนะครับ บางคนสงสัย เอ๊ะ ทำไม เอาข้าวเปลือก ให้หมูกินได้เหรอครับ เราก็มีกรรมวิธีที่ทำให้หมู กินได้นะครับ โดยใช้เป็นวัตถุดิบผสม ใช้ผลิตอาหารให้หมูกินนะครับ <coughs> ซึ่ง ก็จะ นำมาบด ละเอียดนะครับ ข้าวเปลือกก็เป็นข้าวเปลือกที่ เราใช้ให้ไก่กินเนี่ยแหละครับ นำมาบด หรือท่านที่มีเครื่องอัดเม็ดนะครับ ก็ นำไปผสม ลงในส่วนผสมอย่างอื่นนะครับ แล้วก็นำมาอัดเม็ด ทั้ง เปลือกเนี่ยนะครับ ซึ่ง <coughs> ก็ใช้ได้ผลดีใช้ทดแทน ข้าวปลายแล้วก็ข้าวโพด ที่มีราคาแพงนะครับ ข้าวปลายตามโรงสี เล็กๆนี่ก็หาซื้อยากอยู่ โรงสีใหญ่ๆก็ราคาสูงตกกิโลละสิบเจ็ดบาทนะข้าวโพดก็ตก ข้าวโพดบดนะก็ตกโลละสิบเจ็ดบาท แต่ข้าวเปลือกเราก็ มันถูกลงนะครับ มันก็อยู่ที่ราคาเก้าถึงสิบบาท ถึงต่างกันตั้งเจ็ดบาทนะครับ ซึ่งใช้ทดแทนปลายข้าวและข้าวโพดบดได้นะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ใช้ผสมอาหาร ตามสูตรของมันนะครับข้าวเปลือก เราในหนึ่งร้อยกิโลเนี่ย ในอาหารหมูที่เราผสมหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยจะมีวัตถุดิบอย่างอื่นด้วยเราก็ใส่ ข้าวเปลือกเนี่ยลงไปได้ ประมาณยี่สิบกิโลนะครับ ตามสูตรมันนะครับ คือในหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยก็ใส่ข้าวเปลือกยี่สิบกิโล และ ไอ้ที่เหลือก็เป็นวัตถุดิบอย่างอื่นนะครับ ซึ่งก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับก็เอามาแนะนำให้เพื่อน เกษตรกร ที่เลี้ยงหมูนะครับ ได้รับทราบ ถึงแนวทางนะครับเผื่อใครต้องการ จะใช้ข้าวเปลือก เป็นอาหารหมูนะครับ ถึง กรรมวิธีการทำนะครับ ข้าวเปลือกนะครับก็มี องค์ประกอบคุณค่าทางอาหาร โดยประมาณดังนี้นะครับ คือในหนึ่งร้อยกิโลกรัม นะครับ ก็มีความชื้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ มีโปรตีนโปรตีนนะครับ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ เทียบเท่ากับ โปรตีนของข้าวโพด ซึ่งข้าวโพดบดก็โปรตีนอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเยื่อใย เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไขมัน หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เถ้า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และใน ข้าวเปลือกนะครับยังมี คาร์โบไฮเดรต ย่อยง่าย เอ็น เอฟ อี อยู่ หกสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังพบว่าข้าวเปลือกบดมีปริมาณเยื่อใยสูงนะครับ ข้าวเปลือก ก็จะมีแกบเป็นองค์ประกอบนะครับ ก็จะมีแกบอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแกบนี่ก็จะมีสาร ซิลิก้านะครับ ประมาณ สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอซิลิก้าที่อยู่ในแกบที่เราบดละเอียดเนี่ยแล้วให้หมูกินเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์อีกนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะทำ เกี่ยวกับ องค์ประกอบ คุณค่าทางอาหารของ ซิลิก้าที่ใช้ เลี้ยงหมูนะครับซิลิก้าที่อยู่ใน แกบที่เราบดเป็นอาหารหมูนะครับ ว่ามีประโยชน์อย่างไร ก็ยังไงนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่า จะมีประโยชน์ หรือ สับเปลี่ยนวัตถุดิบ บางชนิดที่มีราคาราคาสูงนะครับ ให้มันต่ำลง ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลองนำไปใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ